พี่หนุ่ม กรรชัยส่งคลิปมาหาเอครับ เดี๋ยวมาดูด้วยกัน
เอ้ครับพี่หนุ่ม
ครับ
กรรชัยเองนะครับ วันนี้พี่อยากจะมาท้าเอบ้าง พี่เห็นคนอื่นก็ท้าเอกันเยอะแล้ว ถึงแม้เราจะเจอกันส่วนตัวบ่อยนะครับแต่มีสิ่งหนึ่งซึ่งพี่อยากให้เอเนี่ยทำให้หน่อย
ครับ โอเค
ขอให้เอเนี่ยนะฮะทำเพลงโดยใช้คำว่า ไลโอ ผมนี่ขึ้นเลย ไลโอ ผมนี่ขึ้นเลย ไลโอ
อันแน่
ผมนี่ขึ้นเลย เอ๊ทำหน่อยได้มากอยากฟัง
พี่หนุ่มมีการแบบพูดหลาย ๆ เทคเผื่อให้เราเอาไปตัดใช้ทำเพลงจริง ๆ ด้วยอะครับ พี่หนุ่มร้ายมากเลย <laughs> จัดให้ครับ เดี๋ยวทำออกมาเป็นยังไงไปฟังกัน
ผมนี่ขึ้นเลย ขึ้นเลย ขึ้นเลย ผมนี่ผมนี่ขึ้นเลย ขึ้นเลย ขึ้นเลย ผมนี่ผมนี่ขึ้นเลย ขึ้นเลย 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 ขึ้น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 ผมนี่ผมนี่ขึ้นเลยไลโอ ไลโอ ผมนี่ผมนี่ขึ้นเลยไลโอ ไลโอ ผมนี่ผมนี่ขึ้นเลยไลโอขึ้นเลย ขึ้นเลย ขึ้นเลย ผมนี่ผมนี่ขึ้นเลย ขึ้นเลย ผมนี่ผมนี่ขึ้นเลยไลโอ